สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
การทำให้แฟนตกหลุมรักไม่ใช่หน้าที่หลักของผู้ชายเพียงอย่างเดียวนะครับสาวๆเองก็ต้องทำให้แฟนที่คบกันยิ่งหลงรักคุณมากขึ้นกว่าเดิมได้เช่นกันนะครับมีหนำซ้ำการที่คุณพยายามหาวิธีสารพัดมาเอาใจคนรักยังเป็นการเพิ่มความหวานให้รักกันนานขึ้นด้วยซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่หนักหนาอะไรแค่คุณนำเคล็ดลับที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้ไปปรับใช้กันดูส่วนใครที่เคยเกิดอาการนกในนกก็จะกลับมามีชีวิตรักที่สดใสจนใครๆอิจฉาคุณกับแฟนได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วส่วนข้อมูลจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นลองตามเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับนาย ห้าวิธีเอาใจแฟนแบบน่ารักน่ารักนะครับ มาเริ่มกันที่ หนึ่ง รักและเข้าใจเป็นห่วงเป็นใยในเวลาที่มีปัญหานอกจากความรักจะต้องมาพร้อมกับความเข้าอกเข้าใจกันแล้วการเอาใจใส่ห่วงใยความรู้สึกของอีกฝ่ายรู้ว่าเขาชอบหรือว่าไม่ชอบอะไรพื้นฐานชีวิตและสังคมของเขามีความเป็นมาอย่างไรพยายามที่จะเปิดใจเรียนรู้และเข้าใจอีกฝ่ายก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะเอาชนะใจคนรักของคุณให้เขาอยากอยู่กับคุณมากยิ่งขึ้นไม่ว่าเวลาที่เขามีความสุขหรือว่าเวลาเขาทุกข์ก็อยากจะแบ่งปันเรื่องดีๆให้กับคุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาอย่างไรครับ สอง ทำตัวน่ารักขี้อ้อนไม่มีผู้ชายคนไหนไม่ใจอ่อนแน่นอนนะครับถ้าเจอลูกอ้อนของแฟนตัวเองเข้าไปแล้วรู้หรือเปล่าว่าการทำตัวน่ารักขี้อ้อนเป็น damage ของสาวๆที่รุนแรงมากๆที่ทำเอาหนุ่มๆทุกคนต้องแพ้อย่างราบคาบเลยทีเดียวนะครับยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่ไม่เคยอ้อนหรือทำตัวหวานๆใส่แฟนแล้วแนะนำให้ลองอ้อนทำตาแบ๊วๆใส่เขาดูเลยนะครับถึงจะทำให้เขาแปลกใจแต่ก็สร้างความตื่นเต้นในสิ่งใหม่ๆที่ต้องมีใจสั่นกันบ้างนั่นแหละ สาม ทำอาหารให้เขาทานไม่ว่าผู้ชายคนไหนก็ชอบที่จะมีแฟนเป็นแม่ศรีเรือนด้วยกันทั้งนั้นเพราะมันเป็นการแสดงให้เห็นว่าคุณเหมาะที่จะเป็นภรรยาของเขาได้ในอนาคตยิ่งถ้าคุณได้ทำอาหารที่เขาทานจนติดใจแล้วด้วยแล้วก็ต่อให้ติดเพื่อนรถติดหรือแอบไปมีกิ๊กกับใครอยู่แต่ถ้าเขารู้ว่าคุณทำอาหารรอเขาอยู่ก็ต้องรีบกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนนะครับ สี่ ทำเซอร์ไพรส์จัดของชิ้นใหญ่ที่เขาอยากได้การทำเซอร์ไพรส์มีหลายวิธีนะครับซึ่งบางทีของขวัญที่ผู้ชายอยากได้ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของเสมอไปตัวคุณเองก็เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้เขาได้เช่นกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องเขินหรือมัวแต่รอเทศกาลสำคัญนะครับแค่ตัวคุณเท่านั้นแหละก็สามารถเป็นของขวัญสุดพิเศษในโอกาสที่อยากจะเอาใจแฟนได้แล้วนะครับ ห้า ทำในสิ่งที่เขาไม่คิดว่าเราจะทำให้ คนเป็นแฟนกันก็ใช่ว่าจะชอบทุกอย่างเหมือนกันเสมอไป แต่การที่คุณยอมที่จะฝืนใจทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบ เพื่อให้อีกฝ่ายสบายใจนั้น หรือว่าพยายามทำในสิ่งที่เขาไม่คิดว่าคุณจะทำให้เขา มักเป็นอีกวิธีหนึ่งในการเอาใจนะครับ ที่อีกฝ่ายจะรับรู้ได้จากการกระทำ ซึ่งมันก็สำคัญกับการเป็นแฟนมากๆ เพราะมันจะทำให้รู้ว่าคุณให้ความสำคัญกับเขามากขนาดไหนนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ ห้า วิธีเอาใจแฟนแบบน่ารักน่ารักที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันวันนี้ ส่วนการกระทำอะไรหวานๆหรือกระทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนในช่วงแรกๆ อาจจะเคอะเขินสักหน่อยนะครับ หรืออาจจะฝืนใจทำบ้าง แต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้รับความรักจากแฟนของคุณ ที่เขาตอบกลับมา มันก็ถือว่าคุ้มค่า และน่าลองใช้หรือเปล่าล่ะครับ อย่างไรก็ดี ท่านเพื่อนรับฟังข้อมูลนี้แล้ว มีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใด หรือมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ